ไม่มีหรอกพ่อ วันนี้สองห้าสี่ได้ฮิตาชิเลยนะครับ เดี๋ยวจะจอดรอขบวน สามเจ็ด นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าสี่รับส่งผู้โดยสารจากสถานีหลังสวนปลายทางสถานีธนบุรีค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรี โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่ที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษ ขบวนที่สามสิบเจ็ดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุไหงโกลกค่ะ และสำหรับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าสี่ซึ่งจอดเทียบในชานชาลาที่สองเมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายอยู่รถสะพานจุฬาลงกรณ์สถานีบ้านกล้วย สถานีเจ็ดเสมียนและสถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปค่ะ สำหรับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ สามสิบเจ็ด เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปค่ะ